ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักวิธีการตั้งค่าของตัวรับ Wi-Fi ครับของยี่ห้อ tp-link ครับ วันนี้เราอันนี้เราซื้อมาจาก เจ เอ บี จริงๆเราซื้อที่ไหนก็ได้ครับแต่ว่า เจ เอ บี มันออกใบกำกับภาษีได้ รุ่น ที แอล ดับเบิลยู เอ็น แปดสองสาม เอ็น ครับ วิธีการตั้งค่าทำยังไงนะครับขั้นแรกเลยเราเสียบไปที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ พอเสียบไปแล้วนะครับขั้นต่อไปครับ ขั้นต่อไปครับสังเกตไหมครับว่ามันถ้าเราดู Control Panel เนี่ยเราจะพบว่ากราฟมันจะขึ้นมาแล้ว มันจะขึ้นมา tp-link Wireless ยู เอส บี Adapter นะครับ ขึ้นมาแล้ว ก็แสดงว่าเสร็จแล้ว เห็นไหมครับว่าง่ายมาก คือเราเสียบเฉยๆครับ มันก็ทำงานได้แล้ว มันจะ auto ให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับนะครับอ่าเราก็จะรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ รับได้ ง่ายไหมครับ ง่ายมากครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม